คลิปนี้ก็อยู่กับ ช่องอนุวัติศูนย์หนึ่งนะคะ วันนี้ก็มานะคะ วัดชัยมงคลนะคะ วัดบ้านใหม่ชัยมงคลนะคะ เป็นวัดของ น้องอำไพนะคะ หรือพี่อำไพนะคะค่ะแล้วก็มา สักการะนะคะ มากราบนะคะค่ะท่านนะคะ วันนี้นะคะ ท่านเจ้าคุณนะคะ
มา
โอเคค่ะ
ที่อำเภอวังทอง
โอ้โห
การ
สวัสดีครับคุณลุง
ทำไมน่ารักจังท่านพระครูนะคะ
เอาอากาศอ๋อครับ
อุ้ยถุงทอง ไม่ใช่แล้ว
เหมือนกัน
ไม่ใช่อย่ามาตู่เอาหมาเขา
พี่แอนลองถือให้หน่อยได้ไหมจังตั้งกล้องก่อน
เหมือน
เออ ถ้าไม่เหมือนกันมากเลย
มันมาอยู่นี่อ่ะ
เอามาจาก
ขันฟอมเป็นจะหน้า
ค่ะ เดี๋ยวเราจะนั่งตรงนี้นะ พี่แอนเรานั่งนี่แหละ
นั่งบนเก้าอี้
เอา ทองอยู่นี่ลูก ทองอยู่นี่
นั่งบนเก้าอี้นะ
อ๋อหลวงพ่อหลวงหลวงพ่อให้นั่งบนเก้าอี้
ขึ้นบนเลยครับ
นั่งตรงนี้ก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไร
พี่ถวาย
ดี น้องสาวบอกกันว่าจะแวะมา
ครับเพราะว่าบอกไว้แล้วว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะแวะเข้ามา ครับพอดี มีแม่นกน้อยมีเคโยนะครับท่านบอกท่านรู้จัก ท่านเจ้าคุณอยู่ ท่านฝากปัจจัยมาแล้วก็พวกเราช่วยกัน ครับร่วมถวายปัจจัย
ร่วมสร้างโบสถ์
สาธุสาธุสาธุ
เสาเข็มกำลังตอกเสาเข็มเสร็จแล้วเตรียมเตรียมจะสร้างโบสถ์เพราะว่า วัดนี้อยู่ในชนบท
ครับนึกยังไงมาอยู่ไกลขนาดนี้ครับ
พอดีแม่อยู่ตรงนี้เองข้างวัด
อ๋อ
บ้านแม่อยู่ที่นี่ อยู่ห่างวัดแปดแปดร้อยห้าสิบเมตรเอง
อ๋อเลยมันอยู่ใกล้ๆแม่
ใช่พอดีช่วงช่วงนั้นป่วยหนักก็คือเป็นภูมิแพ้ขั้นรุนแรง
ครับ
เรียกว่าพอพอถึงหมอเนี่ยหายใจไม่ออกเลย พยายามรักษาก็ไม่หาย ไม่หายจังหวะช่วงนั้นก็เลยมาพักผ่อน แล้วมันดีขึ้นแล้วใกล้แม่ด้วย แล้วพอดีช่วงนั้นปีนั้นแม่ก็ป่วยอะไรก็เลยถือโอกาส พักผ่อนตัวเองด้วยแล้วก็มาเยี่ยมมาดูแลแม่
ครับเดิมอยู่ในตัวจังหวัดเหรอครับ
เดิมอ่ะ ปัจจุบันอยู่ที่วัดมหาธาตุกรุงเทพอยู่ที่นั่นมายี่สิบกว่าปีแล้ว แต่ก็พอดีช่วงที่ป่วยช่วงอะไรก็มาจำพรรษา
อ๋อเรียนอยู่ที่วัดมหาธาตุ
ใช่
ครับ มาเรียน
ได้ได้เจ็ดประโยค
เจ็ดประโยค
ตอนนี้ก็ไม่มีโอกาสสอบก็ไม่สอบละ
กี่พรรษาแล้วครับ
พระนี่ได้สามสิบแล้ว
พระได้สามสิบ
ทั้งเณรด้วยก็อีกแปด
เณรอีกแปดพระสามสิบสามสิบแปด
สามสิบ
บวชมา
สามสิบแปด
อันนี้ขออนุญาตครับ
สามสิบแปด
อายุเท่าไหร่ครับ
ข้าวหนูอ่ะ
ห้าสิบสอง
ห้าสิบสอง
ปีนี้ห้าสิบสอง
ถามหมดเลยนะครับ พอดีที่มาวันนี้ก็คือน้องอภัยเนี่ยเขาก็เป็นสายบุญคนหนึ่งแล้วก็คือเป็นคนเป็น เอฟ ซี ลุงนะครับแล้วก็ดูแลกันนี่แหละมีอะไรก็ช่วยเหลือ นะครับพวกเราอยู่ ก็เลยอยากจะมาดูเผื่อพวกเรามีโอกาสนะครับเผื่อจะ อะไรที่มันจะช่วยกันสร้างได้นะครับก็เลยแวะมาชวนลุงมาครับได้มาดู
อย่างที่นี่เนี่ยเป็นเป็นวัดในชนบทตอนนั้นเวลามันจะมีรายได้ก็แค่สองครั้งก็คือทอดกฐินปีละครั้ง
ครับ
แล้วก็ทอดผ้าป่าในช่วงวันเกิดอาตมาคือเมื่อก่อนตอนอยู่กรุงเทพเนี่ย เวลาทอดผ้าป่าคือก็จะเน้นถวายพระไปทีนี้ก็ตั้งแต่มาจำพรรษาที่นี่ก็ รายได้ที่โยมถวายมาจากการทำบุญวันเกิดก็คือจะทำสาธารณประโยชน์หมดเลย เช่นทีก็ทำแทงน้ำตรงนู้นเครื่องกรองน้ำทำอะไรต่ออะไรสิ่งก็ได้ทีละอย่างทีละอย่าง ก็อย่างเมื่อปีที่ผ่านมาตอนวันเกิดนี่ก็ ทอดผ้าป่าแล้วก็ได้ ได้เงินมาก็ทำตอกเสาเข็มไปเรียบร้อยแล้วที่จะสร้างโบสถ์
ครับ
ตอนนี้ก็คือตอกเสาเข็มเสร็จแล้ว
ที่นี่มาสร้างเองเหรอครับ
อ๋อใช่ใช่มาสร้าง
มาอยู่ที่นี่กี่พรรษาแล้ว
เอ่อมาจำพรรษาที่นี่ได้สี่
สี่พรรษาสร้างได้เยอะขนาดนี้เนาะ
แต่ก็ทำตั้งแต่ตอนที่เริ่มอยู่กรุงเทพอะพอดีช่วงนั้นมันก็คน คนรู้จักก็ค่อนข้างเยอะหน่อยช่วงนั้น แต่ตอนหลังนี่คนก็คนรุ่นเก่าก็เริ่มล้มหายตายจากไป ทีนี้คนรุ่นใหม่ก็คนรุ่นใหม่ก็ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่
ครับ
คนรุ่นเก่าๆก็ เสียไป
คุยกับน้องเขาน้องเขาก็เคยพูดให้ฟังว่าพี่บวชพระพี่บวชพระตอนหลังบอกว่าเป็นเจ้าคุณแล้ว คุยกันวันนั้นกับแม่นกน้อยแม่นกน้อย พูดบอกเจ้าคุณนะคือไม่รู้พอบอกพระมหาสวัย ท่านรู้จักบอกเคยมาเคยเคยเข้ามานะครับท่านก็เลยฝาก
ที่พิษณุโลก
ใช่ครับ แม่นกน้อยมีชัยโย
ต้องเห็นหน้าจะรู้จัก
ครับเป็น เจ้าของหมู่บ้านจัดสรรอยู่ในนี้ครับ
นี่ก็ทำเป็นศาลาปฏิบัติพอดีถ้า ถ้าช่วงนั้นเนี่ยไม่ได้เป็นวัดแล้วความจริงถ้าทำเป็นสามชั้นแล้วเป็นโบสถ์เลยก็ดีแต่พอดีช่วงที่ทำศาลาเนี่ย ลงมือก่อสร้างปีห้าเก้า ทีนี้ตอนนั้นเนี่ยวัดยังไม่ได้เป็นวัดคือยังไม่ได้ทะเบียน
อ๋อเลยขอสร้างโบสถ์ไม่ได้
ก็เลยก็คือยังไม่ได้สร้างโบสถ์เพราะก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้ตอนนั้นก็เลย ทำเป็นศาลาปฏิบัติเพราะว่าจะมาสายปฏิบัติ ก็เลยทำที่ปฏิบัติแต่ไหนๆคือเดิมศาลาหลังเก่าตอนนี้รื้อเป็นเป็นไม้มันรั่ว เวลามาวัดบางทีรั่ว โยมต้องเอาถังมั่งกระมังไปรองแล้วเวลาวันพระนะฝนตกตรงนี้มันก็รั่ว ก็เลยรื้อศาลาหลังนู้นแล้วก็สร้างหลังนี้ก็ทำเป็นที่ปฏิบัติด้วย อย่างตรงนี้ก็เป็นห้องปฏิบัติย่อยก็มีลูกศิษย์ลูกหาจากกรุงเทพมาปฏิบัติกันเป็นระยะระยะ ถ้าช่วงหน้าหนาวอากาศจะค่อนข้างหนาวมากบางบางทีต่ำถึงสิบสององศา
ครับ
ก็ถือว่าอากาศค่อนข้างดี พอปีหกสามปลายปีหกสามขอ ขอทะเบียนวัดขออะไรพอได้เป็นวัดถูกต้องก็คือมีทะเบียนเรียบร้อยแล้วก็
แล้วที่ดินนี่เมื่อก่อนส่วนมากแล้วเป็นที่ดินอะไรเป็น
ของของเดิมของดั้งเดิมจริงเป็นบกตห้าต่อมาก็ยกเลิกบกตห้าไปก็เป็นสปค
ครับ
และตอนนี้ส่วนใหญ่ก็คือแถวนี้จะเป็นสปคแทบทั้งหมด
ครับ
ของวัดก็จะมีอยู่สิบสี่ไร่เศษ
ครับ
แต่ว่าสิบสี่ไร่เนี่ยที่มันไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยมเพราะมีคลองบังคับอยู่ตั้งแต่นู้นมาคลองก็เลยทำที่เป็นสามเหลี่ยม เขตวัดก็เลยฝั่งนี้ถูกถูกบังคับเป็นคลอง
ครับ
เป็นคลอง มันก็เลยโบสถ์ก็จะอยู่ทางด้านท้ายเดี๋ยวจะพาไปเข้าไปดูในห้องมันมองเห็นในตอกเสาเข็มอยู่ตรงนู้น มองตรงหน้าต่างก็มองเห็นเลย
ล้อมรอบด้วยสวนยาง ของชาวบ้าน
ประมาณสักยี่สิบปีที่ผ่านมามี มีคนทางใต้ย้ายอพยพมาอยู่เยอะ
อ๋อ
ตอนนั้นที่ยังค่อนข้างถูก
ครับ
ก็มาซื้อที่ปลูกสวนยางปลูกอะไรกัน แต่พอมียางเนี่ยต้องบอกว่าเศรษฐกิจของชาวบ้านดีขึ้นมากเลย
ครับ
ทำไมถึงดีเพราะว่ายางเนี่ยกรีดก็คือมีรายได้เดือนละสองครั้ง ขายได้เดือนละสองครั้งแล้วก็ ปีหนึ่งเนี่ยบางคนถ้าไม่พักหน้ายางไม่พักต้นยางเลยมันก็สามารถ กรีดได้ถึง เก้าเดือนแปดเดือนเก้าเดือน บางคนไม่พักเลยนะก็คือช่วงหน้าแล้งใบจะร่วงหมดเลยนะก่อนร่วงนะจะเป็นใบสีเหลืองสวยมากเหมือนเหมือนใบไม้ผลัดใบคล้ายๆใบเมเปิ้ลเลยก็จะมีเหลืองแดงสวยมากๆเลยนะเวลาเขาผลัดใบนะ อาจจะสวยแล้วก็ร่วงหมดเลยจนกระทั่งแตกยอดอ่อนมาใหม่
ครับ
ก็คือเรียกว่าดีกว่าพืชล้มลุกเมื่อสมัยก่อน
ดูดินที่นี่ดีมากเลย
คือพืชเชิงเดี่ยว ก็ค่อนข้างดี
ครับ
เมื่อก่อนตอนทำพืชเชิงเดี่ยว
เดี๋ยวเราเดินดูดูโบสถ์หน่อยไหมที่ที่เทได้
ครับ เดี๋ยวดูบนนี้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยไปดูข้างล่างอาจารย์ดู
ครับ
ด้วยกันดูข้างบน
เพราะว่าถ้าขึ้นลงคงไม่ไหว
ก็พูดคุยกับท่านเจ้าคุณนะคะ
ระวังระเบิด
ก็พูดคุยกับท่านเจ้าคุณแล้วก็จะพาท่านเจ้าคุณพาไปเดิน
สองหลุม
ครับ
ดูรอบโบสถ์นะคะ
เหมือน ลูกของแอดไซเลย